สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาป้ายยาผมสีเทาสวยๆกันเลยค่ะ เคสนี้นะคะเป็นลูกค้าเก่าของแพลวนะคะทำผมสีเทากับแพลวไปได้เมื่อสี่เดือนที่แล้วนะคะ ช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะ ครั้งนี้ก็จะได้กลับมาฟอกโคนนะคะ เติมโคนนะคะ แล้วก็ลงสีเทานะคะ การฟอกผมกับแพลวครั้งนี้นะคะ แพลวก็จะใช้ผงฟอกของนิกาโอะนะคะ เพราะค่อนข้างจะถนอมเส้นผม แล้วก็สามารถยกระดับได้ถึงระดับแปดในการฟอกครั้งเดียวเลยค่ะ การฟอกผมกับแพลวนะคะ แพลวจะใช้เทคนิคนะคะ ชิดโคนไม่โดนหนังนะคะ เพื่อให้การทำสีครั้งถัดไปเนี่ยนะคะ ให้ลูกค้าแสบหนังศีรษะน้อยลง แล้วก็ลดการระคายเคืองหนังศีรษะที่สุดนะคะ การลงสีเทากับแพลวแพลวก็จะลงชุ่มๆเลยค่ะ เพื่อให้สีผมสม่ำเสมอนะคะ เสร็จแล้วก่อนล้างแพลวก็จะไปทำ color bar ที่เตียงนะคะ เพื่อเป็นการอัดเม็ดสีให้กับสีผมอีกรอบนึง อย่างที่ทุกคนรู้กันแล้วอยู่นะคะ ว่าการทำผมสีเทาหรือสีหม่นเทาเนี่ยค่อนข้างจะ fade หรือหลุดเร็วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ หลังจากที่ได้สีสวยๆจากร้านไปแล้วเนี่ย ก็กลับไปบำรุงรักษาผมนะคะ รักษาสีผมด้วยการสระแชมพูม่วงนะคะ หรือว่านวดทรีทเมนต์ม่วงนะคะ เพื่อเป็นการถนอมผมสีเทาให้อยู่สวยๆกับเราไปได้ยาวนานเพิ่มขึ้นค่ะอ่าเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่แพรล้างสีแล้วนะคะ แพรก็จะมาบำรุงสปาร้อน สปานาโน เชื่อมแกนนะคะ และแพรก็จะใส่โปรตีนนะคะ แล้วก็จะใส่ argan oil เพื่อเป็นการปิดเกล็ดผมนะคะ ให้เส้นผมเงางาม สวยนะคะ เรียงเส้นสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้สีเนี่ยค่อนข้างจะเงาด้วย แล้วก็ผมเสียน้อยที่สุดนะคะ ใครที่อยากทำผมกับแพรนะคะ ร้านแพรอยู่ที่ลำลูกกาคลองสามซอยเปียนนท์นะคะ อย่างในเคสนี้ราคาก็ไม่เกินสองใบเทานะคะ ใครสนใจไงก็ติดต่อทักจองคิวกับแพรได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วมาติดตามคลิปถัดไปกันนะ